สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วจ้ากับกิตติมาสาวบ้านดอนนะจ๊ะ ยามมื้อแลงค่ะ แดดร่มลมตกค่ะ ควายขี้ดื้อ ควายน้อยขี้ดื้อขี้ดื้อนี่ แดดก็จะตกแล้ว ตะเวน ตะเวนก็จะตกดินละ ตะวันก็มีขึ้นแล้วก็มีลง ชีวิตคนเราก็มีขึ้นก็มีลง ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ
โทรศัพท์บ่ทันจบแบตเบิด
โอ้ย น้อยๆนี่ น้อยลุ้นนี่ จิบจิบ ตามหลังกัน ตัวนั้นนั่น
มันก็หน่อยบ่แม่นแม่เพิ่นก็มีติ
เฮ้อ
มันครบอยู่บ่
คือหน่อยสัน
จังว่า มันแม่โรงเรียน
เฮ้อ
เล็กอยู่
ใส่ ว่าแม่เขาเด็กเล็กบ่
จังว่า
มันน้อยๆได้นี่เนาะ
หน่อยหรือหลายหนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> จะเอ๊ะ
เจ็ดแปด
จะ
สิบเอ็ดสิบสอง
ครบอยู่บ่
สิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ครบครบ
ครบบ่
ครบ
โอ้ตัวน้อยค่อยมาแต่ใส่
นี่เด็แม่เพิ่น
เต้
นี่เด็แม่เพิ่น
นี่บ่
ที่ได้น้ำหลังหมู่
น้ำหลังหมู่นี่
เอออีกระแตแม่เดียวมีแม่เดียวซุมมีแต่เถิกดื้อ
เออ เต้แม่เดียวนี่แหละน้องนั้นเทิกเบิด
เอออีกระแตน้อยเพิ่น
กระแตน้อยติ
เออกระแตน้อย
น้องกระแต ออกน้ำหลังหมู่ติ
โอ้เขากินเขาจะตายกันนะเขาคือว่า
หืม
เขามาคอกมันเลย
ตัวนี้ยังแม่นบ่
อันแม่ใหญ่ๆก็มูสิได้เป็นม่านเดือนธันวา
ท่านว่า โอ้เดือนท่านว่าหุ่นใดหัน โอ้ใหญ่ขนาด นั่งสามาน หุ่นท้องมัน มันเป็นท้องมันท้องควาย <laughs> ท้องควาย เดือนธันวามันสิได้ ยังสามมาน เหลือสามมานนะสัน เหลือสามแม่มาน จะได้ลูก ออกไปแล้วเจ็ดบ่ มาเจ็ดบ่ หกตัว หกตัวเป็นเก้าตัวนะ แม่มานเก้าตัว กินหญ้าอ่อนกินหญ้าเขียว กินหญ้าเขียว กระแตกระแตน้องกระแต มาแล้วน้องกระแต น้องกระแตยังบ่กินหญ้าได้น้ำหลังหมู่ ได้น้ำหลังหมู่น้องกระแตก็เลย เอาเอาเอาขี้ดื้อเราพอดีขี้ดื้อเรา
เออมันหนาวมันหยอกกันมันหนาว
เฮ้อ
มันต้องน้ำเย็นมันหยอกกันก่อน
เพิ่นโยกกันแล้วเพิ่นเย็นล่ะพอดีพูดนะพูดนะพูดนะเต้นกระดองกระดองพูดนะ โอ้มันมีความสุขเนาะ
กำลังดื้อ
ขี้ดื้อเนาะ เต้นกระดองกระดอง <laughs> โยกกัน คือน้ำใหม่ๆเนาะเย็น
แขนตัวไปแล้ว
ย่างมาเด้อเพราะว่า
เขาว่าว่าให้ไปแล้วนะ
ส่วนกัน ดีขี้ดื้อขนาด ขี้ดื้อขนาดเลย
แม่มันจังได้ตากเขา
ดื้อเลยโอ้โหโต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  ลอง ลองแห้งบ่ ลองแห้งลองแห้ง โอ้โอ้ อันเดี๋ยวตอนนี้ก็แอะแอะแอะอะสันเอา เอาเอาไปใส่ไปใส่
แม่นี่ดีอีหน่อย
อ่ะบ่เออแม่เพิ่นบอกนะ โอ้แม่ก็มาหาเด้แอะแอะอะสัน โอ้ อันแม่กินหญ้าอยู่เต้นกระดองมาเลย
เออได้กลับมา
เออ
ซุมนั้นบ่แอบได้ซุมเถิก
อ่ะตอนนี้แอบแม่ดิ
เออแต่แม่ไปไกลเนี่ยมันสิ
โอ้ ห่วย แอบแม่ก็เป็น สุมนั้นหันขี้ดื้อโพสสุมนั้นผู้เด
บ่ได้เอิ้นหาแม่จักเทื่อเด้อซุมนั้น
สุมนั้นบ่
แม่ออกอันสวนไปกินอยู่ข้างริมทาง
เออเขาบ่ได้สนแม่เลยติ
เออบ่เอิ้นแม่เจ้
เออบ่ได้สนแม่เลยทางนี้
คันบ่หิวนม
อ่า
แม่ออกไปกินข้างนอกหัวมันยังเด้
เซยอยู่บ่
บ่ไปนำบ่
ตัวผู้เนาะมาแข็งแรงเนาะ พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ
ร้อยเขาได้เต็มมันก็ยงก็ยง
อ่ะบักลอยบ่อันนี้
เออใหญ่ก็หมู่เด้
อ่ะมันคือใหญ่กว่าหมู่ใช่บักลอย มันจอบลอย มาสิมาเบิ่งมันได้รู้มันจอบลอยก่อน
มันลื่น
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ พุ่นนะเอาคือห่าวแท้อันนี้เอาเอาเอามายังบ่นี่ เอาตัวนี้คือห่าวแท้ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ เอาคือพากันห่าวแท้ กระแตน้อยเดี๋ยวเอิ้นแต่แม่เนาะ
มันเป็นสิหกโมงเลยติป้าห้าโมงครึ่งติ
ห้าโมง
แม่
โอ้ พุ่นนะ ห่าวห่าว
ตาเขาก็ไปพลิกเขาเพิ่นว่า
ห่าวขนาดเลยตัวน่ะ
เขาก็ตาว่างรอเที่ย
เต้นดองดองเต้นดองดองถ้าเต้นดองดอง
มีแผนไปทาง
อันมีอันคนข่าวใน คนข่าวโทรทัศน์จะเห็นบ่
อันกล้วยส้น
เออที่ควายชนน่ะไปซื้อควายมาใหม่ฮะฮะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าบ่ลึงมัน
เปลี่ยนจ้าผัดบ่เรื่องผัดได้ใหม่ได้ลูกไหมบ้านี้
บ่ไม่เด้
ฮะ
ลูกซ้ำอีนั่นเขาได้ได้ใหญ่เติบแล้ว
เปลี่ยนเจ้า
เออบ่ได้ไม่ปานไหนลูกมันใหญ่เติบได้ขวบอยู่เด้มันยืนเฝ้าแม่นั่นนะ
ป้าพยายามมันคือสิโหดร้ายแท้มันคือสิจน
มันเปลี่ยนเจ้ามันตื่นเจ้าของมัน
ตื่นแห้งก็ตื่นอุบาตื่นแต่ว่าสิจน
บ่แม่นเจ้าของ บ่แม่นเจ้าของมันไปใกล้มันตะเกาเจ้าของเก่าว่าบ่เป็นหยัง
เด้
เจ้าของเก่ามันว่าคืออยู่นำเขาก็ดีๆอยู่บัดซื้อมาแล้วว่า ลูกก็บ่แม่นลูกน้อย
เออลูกใหญ่แล้วแม่นบ่
ใหญ่ซ้ำโตอยู่เซิงกกล้วยนั่นนั่น ลูกใหญ่ซ้ำนั่นแล้วลูกเขาซ้ำนั่นแล้ว
บ่ แล้วเอ็นหยังให้บ่ถือสโลกันบ่หรือใด
จักแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังสิไปแก้เสือก ออกจากหลักซื่อๆ
เพราะว่าสิทธิ์เพราะว่าไล่สิทธิ์เพราะว่า
พ่อมาสามคนแม่เราตายหลานเราพ่อมาอยู่
เออ เออ
เขานั่นเราแขนพระสมเด็จ
ผู้นั้นผู้ที่เหยียบหลังแล้วหันแล้วพระแขนแขนพระสมเด็จเรา
เออขึ้นต้นไม้บ่ได้ลื่นมันชิดลง
แล้วเอ็คิตีตายได้หัน
ขึ้นต้นไม้แล้วมันชิดลงมามันละเหยียบหน้าอกไปเลยมันว่าเราตายแล้ว
อันแล้วคือต้นไม้สิทธิ์ลงมาอีกผู้น่ะสิมีหัวสิทธิ์ต้นไม้
โอ้ยแล้วลื่นขึ้นต้นไม้มันมืนแล้วหลดมันละชิดแล้วลงมา
ป่า
ขึ้นบ่ได้มันลื่นกำลังสิขึ้นกำลังสิขึ้น
เขามันแหลมแท้ๆเนาะ เออ
ต้นไม้เราลื่นเลย
เหยียบแล้วเลยบ่
มันเหยียบหน้าอกเราเลยเด้
เป้า
มันชิดตั้งแต่หูเราแล้ว
ตอนนี้เขาถามแล้วว่าเจ็บบ่ ให้มันเหยียบเบิ้งแล้วว่า
เออ
<laughs> นอนให้มันเหยียบเบิ้งแล้วว่าเจ็บส่ำใดแล้วว่า
น้ำหนักควายหันแล้วว่าหัน
น้ำหนักควายมันส่ำใดที่
มันเหยียบหน้าอกเราก็จน
เออ
ป้าก็คือจังไม่ยิ่งกับบ่รอดแล้วเนาะ
เออ โอ้ไปไปไปแก้เสื้อเอาเอาเอาไปกินหญ้ากินน้ำติ
เออไปแก้ซื่อๆคือโหดคือลายจะแก้ก็ได้
จังหวะ บ่ได้เว้านำบ่
ซื้อมาใหม่อัน
ไปกินน้ำกินหญ้าก็บ่ได้เว้าบอกก็คือเห็นกันมันคือสิสูนให้กันอุบาทแท้
กล้วยสี่โตแล้วซื้อแสนสอง
สี่ตัวฮะ
อืม ซื้อมาแสนสองมาใหม่เราไปแก้ลูกว่าบ่ให้แก้แล้วสิไปแก้เองเขาผู้ชายนั่น
ซื้อมาขาเจ้าของติ เออ
ยายนั่นเราไปแก้ก้อนลูก
เออ
ไปกับหลานซ้ำอีพ่อยอีแพ้นี่แหละ
บัดนี้มาเห็นอย่างน้อยมันก็แล่นใส่เลยติ
อีนั่นนั่นถือส้นข้อมาแม่เราตาย
เออ
มัน ส้นหลายทีแล้วเราตาย
ส้นเขาก็สิซิดให้แล้วเนาะ
ว่ามันที่หาที่ขนาดส้นเล่าพอเราตายายตายน่ะ
ปลา ปลาควายซนให้เนาะ
มันซิดแล้วซิดอีกมันบ่แม่นว่าซิดทีเดียว
ว่าแล้วเป็นตาย้านเนี่ย มื้อนั้นมื้อนั้นควายมันไล่มันไล่ส้นกันอยู่อยู่ทงหั่น
มันสิฮู้จักว่าแม่มันตายมันยืนเฝ้าแม่มันเห็นบ่เขายิงแม่มันตายมันยืนเฝ้าแม่นั่นลูกใหญ่แล้วเด้น่ะ
มันเป็นหยังคือมันแพงกันอุบาทปานนั้นบ่เหรอ มันยืนเผากันสรุปอยู่หั่นนะ
สัญชาตญาณมันรู้จัก
ฮู้จักเนาะ
แม่มันล้มแล้วมันยืนเฝ้าคือคน
โอ้ คอยได้ว่าอ้าว
มาให้กันกระดอกกระเดียแท้
คือเป็นแบบนั้นนั่นแหละข้อยว่า
เรียนเจ้าก็บ่น่าสิซนปานนั้น
เนาะ เปลี่ยนเจ้าก็ดีเนาะ
อยู่สุพรรณ
เออ
เพิ่นบ่อยู่อยู่สุพรรณบ่มีบ่ยาย
บัดนี้มื้อนั้นถ้าข่อยอัน ถ้าข่อยอัน ข่อยไปท่าอีทง <laughs> มันนี่ควายสามหมู่ ควายสามหมู่มันสวนกัน
เจ้าระวังโลดเจ้าบ่ได้เป็นเจ้ามัน
เออบัดนี้โดย
มันบ่ลึงกิน
ของเจ้านี่มาขึ้นมาก่อนได้
เออ
บัดนี้สองหมู่นั้นมาแต่ทงทางผุน
เออ
ของน้องแก้มกับมา บัดนี้สามหมู่มาสวนกัน บัดนี้มันเล่นไล่ชนกันว่ะ
เออ
บัดนี้ข่อยกำลังยืนถ่ายอยู่บัดนี้มันแล่นมาแล้วข่อยแล่นลงไปทงแล้วแล่นลงไปหาก่อน
แล่นก็บ่หวิดคันมันให้
เออ
บัดบัดมันอันนั้น
มันแล่นชนกันเลยเด้ แตกวุ่นๆอยู่หอยสามพุงอะนะ
มันเป็นธุรกิจโทรศัพท์นั่นเบิ่งดูคนก็ยังหนีบ่ทัน
เออ
ซ้ำเจ้าเรียนนี่บ่ทันมันดอก
บ่
เจ้าระวังโลดคันตัวเจ้าบ่ลึงเจ้าอย่าไปใกล้
เพราะว่าอันสามผูงนั้นมื้อนั้นและมื้อลมๆหั่นแหละมันห่าวแห้งหลาย
เออ เออ
มันแล่นใส่กันเลยนี่
กับควายข่อยนี่มันสิลึงเจ้าแน่แล้วมันลึงกินเจ้ามาดู บ่เป็นหยังบาย
<laughs> มันเรื่องกินละติ
แต่ว่าผู้อื่นหั่นนะ
ของผู้บ่แล้วของผู้อื่นมันก็สิบ่ลืมข่อยเด้เนาะ
มันสิบ่ลึงมันสิแปลกหน้ามันสิรู้จัก
เออ แปลกหน้ามันก็สินั่นนี่
จังข่อยขายควายเพิ่นเข้าไปเอาในคอกมันสิตื่นเบิดคอกเลยเดะ
เออมันสิมันสิแปลกกินติ
ข่อยเด้เข้าไปจัง ข่อยเข้าไปนำเนี่ยมันจังเงียบ
เออ
มันสิตำกันบึมบั่มบึมบั่มเลยในคอก
เออ
เสือกจนขาดได้เสือกรัก
ค่ะ เสือจงขาดติ
เออมันตำกันค่ะ มันตื่นคนแปลกหน้า คันข่อยมันลึงกินแล้ว
อันนี้ข่อยอันนี้ข่อยมาดูบ่ข่อยมาดู
คันว่าลึงนี้อีเฒ่านี่เด้อส้นคน
ใส่
อีใหญ่ๆนี่
ติ
เขาแก้มื้อใดเขาแก้รุ่นหมู่แก้ซ่าแน่มันเสือกมันมันบืนเสือกมันแข็งแก้ยากแน่แล้วมันซิดข่อยเด้นี่
อันนี้บ่ โอ้ตัวนี้ฮะ
เออได้ระวังขนาดว่าลึงเด้นี่
โอ้ ติ
มันผูกคอมัน บัดนี้มันบืนเสือกมันบัดแน่น
เออ เออ
แก้ยากหลายเดี๋ยวซิดข่อย
ตัวนี้บ่
ต้องได้แก้ไว้ก่อนหมู่คันมันออกมาที่หลังหมู่หมู่มาเบิดปลาแล้วมีแต่มันหันซิดเฮา
โอ้ต้องระวังในตัวนี้ติ เออ
บ่ได้ว่าเป็นเจ้าเลย คือลุงพรเว้าค่ะ
เออ
ระวังได้สัตว์ เรามาฉีดยาหั่นมีแต่เฮาแพงมันมันบ่ได้แพงเฮาเดี๋ยวมันเป็นสัตว์แล้วว่า
ระวังในสัตว์หั่นติ เออ เออ
ให้ระวัง
หั่นแหละ
เขาไปฉีดยาซอยแล้วเหรอ
บ่
เฮาไก่มันบ่ได้มันตื่น
อ๋อ
ฉีดบ่ได้เลยอีใหญ่ๆนี่มันชักกระดง
บ่
มันไปสั่นก็บ่ห้อยเข้าได้จนคอขาดยังห้อยบ่ได้
เออ
มันแหคือหยัง มันมันบ่ลึงหน้ามันแปลกหน้ามันแฮ่ง มาใหม่ๆก็แกล้งเขาใส่ข่อย
อันนี้บ่
เออ คันมันกินหญ้านี่ในล้อนี่เจ้าอย่าไป
เออเออเออมันสิสิมันสิสิสิซั่นติ
สิดใส่เฮา มันหวงหญ้าคือหยังนี่
อืม
กับยามลูกมันกินนมห้ามใกล้เด็ดขาดคันลูกมันดูดนมจวบๆมันสิซนเบิดซุมใกล้ๆมัน
อืม อืม
อีนี่ลูกมันกินนมอย่าไปใกล้เลยมันหวงลูกมัน
ควายอัน อันควายซ้อนนั่นแล่นขึ้นต้นไม้
หวงลูก
ไปเอาหมูมาอีกหกตัวมาหุ้ม
ใครอยู่ถึงต้นขึ้นได้เท่านั้นบัดต้นสูงแน่ขึ้นบ่ได้หมื่น
ต้นสูง หมื่นติ
หมื่นแล้วว่ามันหมื่นหล่นไหลลงมาควรมันสิดสิดกระแตหูลม
หมื่น ไหลลงมา เหยียบเอื้อพอแม่นบ่
มันละเหยียบไปเลย
อืม
แล้วหลบ่ลุกแล้วเฮ็ดขี้ตีตายคันแล้วลุกมันสิเอาหลายพริกอยู่
ไอ้คิดที่ตายแล้ววะไอ้คิดที่ตายแล้ววะ
เออบัดนี้เฒ่านั้นมาเอาแม่
อืม
แม่ล้มไปเอาแม่มันยังสิเฒ่านั้นอีกเด้
ติ
เออมาเอาแม่ออกจากควายนะคิดว่ามันสิมันยังนำสิเฒ่านั้นได้ลากแม่แล่นพุ่น
เออ เออพู้นน่ะ
ป้าแม่แล่นพุ่นน่ะ
ป่ามันคือสิอั่น
มันยังนำมัน
มันคือฮอดเจ้าของมันเก่าแม่นบ่
ส่ง
มันคือสิอันนั้นคือเอากูมาอยู่อันเจ้าของใหม่โลดบ่ได้ผู้อื่นมาใกล้บ่ได้
กิน แปลกกินเปลี่ยนคอกมันนี่แหละ
แปลกกินอีกเนาะเปลี่ยนคอกอีกติ
ไปเปลี่ยน เออเปลี่ยนคอกบ่ได้นอนหม้องเก่ามันก็
อือเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางให้มันติ
อืมมันได้ระวัง
ป่า
มาใหม่ๆก็หายได้ทางดังเช้าฟึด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 อยู่
ติ อืมไปซี้เลยสัตว์เนาะไว้ใจบ่ได้
อัน มันกินหญ้าลูกมันซนไปจนหับพกน่ะ
อา
มันหญ้ากองนั้นมันบัดหลายตัวอื่นบัดน้อยข้อยเลยไปแบ่งเอาหญ้ามันหอบ
เออ โอ้ติ
หอบมาหันหลังใส่มันถอยขาขึ้นเมเทียบเทียบอยู่มันเลยเว้ยนี่
ติ ป้าติ
ลูกมันตัวเถิก
เออ
ตัวข่อยขาย
เออ
ข้อยก็เคยบายเคยหยังข้อยว่ามันสิบ่ซนข้อยปานนั้นเนาะ
เออ
ย้อนข้อยคาหอบหญ้าข้อยบ่คาหอบหญ้าข้อยก็เจ็บนะ
ติในค่าหอมหญ้าจะล้มใส่หญ้าบ่
มัน ก็ล้มใส่อันหญ้าอยู่เอิกข้อยเนาะหอบหอบข้อยก็ล้มเมบลง
เออ
คันมันเหยียบซ้ำก็ตายแล้วก็บ่แม่นว่ามันสิซนคักซนแหน่ดอกมันซิดขาข้อยล้ม
เออ
มันหวงหญ้าข้อยไปแบ่งเอาหญ้ามันให้ตัวอื่น
โอ้พู้นน่ะ
ข้อยหันหลังให้มันนี่หอบหญ้าได้ข้อยหันหลังมามันสอยขาข้อยเมบเตียบเพียบ
อืม
คันบ่คาหอบหญ้าข้อยสิเจ็บหลายคือขี้หินนั่น
โอ๊ยเป็นหยังคือสิ
เออให้เด้อ
คือสิโหดร้ายแท้ฮึ
ลูกอีนี่แหละลูกอีใหญ่ๆนี่
ควายหั้นนะคือสิหโหดร้ายแท้บัดนี้
ว่าเปลี่ยนเจ้าระวังเดี๋ยวนี้ว่า
เปลี่ยนเจ้าหั้นติ
ได้ระวังให้ผู้ชายบายเออให้ผู้ชายผู้เก่งๆ
เปลี่ยนเจ้าระวังเด้อติ เนาะ
คือเขาตัดสินเขาบ่ย้านเด้เขาไปเอาควายหาบ่มีเข้าเขาก็เอามาได้
ติ
ควายหาอยู่ทามเขาบ่แทงเขา
เออ
เขาสิบ่เคยผูกเคยล่ามบ่มีฮอดเข้าผูกคอแบบนี้ดอก
อืม เออ
เขาตัดสินเอามาได้แล้วจริงเด้
เออ
เอามาขายผ้าโขงก็ไปเอาปีนั้นบาดนี้เอามาอย่าเอาออกจากคอกเด้อมันได้ไปว่าเราเอามาได้นะเราเก่งเด้
อันทางทางทางคุณหันเลี้ยงใส่อันหยังหญ้าใต้น้ำกับทาม
นั่น อืม มันกินเองลงน้ำเอง
บัดนี้ เออ เออ
ขึ้นเอาเอง
ไปเองมาเองเด้อบัดนี้มัน
ได้แนมว่ามันไปฮอดไส
คนเห็นคนบ่วงน่ะแปลกหน้าไปนี่โอ้มันตื่นฮะ
เผลอๆเจ้าของน่ะใส่กล่องซองเขาเด้มันไปฮอดไส
เออ เอออืม
มันไปฮอดเขตมันเคยมามันก็คืนมาเอาเองกล้วยท่ามอะนะ
อืม
ยามสิขายก็ซี้ให้ซุมซื้อไปจับเอาโอ๊ยตายข้อยบ่ซื้อเด้อ
เออโอ้ย เนาะ
ชีวิตไปเสี่ยง
บ่หามันอันไปสิทธิ์เลยเนาะ
บัดเขาแพงเดะป้าเอ้ยเขาเอามาถูกเขาได้กำไรเขาแล้วพี่ไปจับ
อือ หาแล้วมัน
ถูกก็อย่าชีวิตเจ้าของ
ชีวิตเจ้าของนี่สหามันสิทธิ์เลยเนาะ
เออถ้าเอาบ่แพ้
ไปเห็นมันเป็นจังซั่นแล้วข่อยเนาะฮอด
ย้านเนาะอันเบิ่งข่าวอันนี้
ฮอดย้านแฮะโอ้ยบางข่าวย้านเนาะ
ซื้อมาแสนสองเอามาฆ่าแม่เจ้าของ
เออ
ควายสี่ตัว
ปานซื้อควายมาฆ่าเจ้าของเนาะ
ควายสี่ตัวลูกมันก็ใหญ่เติบแล้ว
อืม
ข้อยเบิ่งเขามันว่ามัน ยาวเติบแล้วล่ะลูกมันได้ขวบแล้วบ่แม่นแม่ลูกอ่อนปานใด
ว่าซื้อควายมาฆ่าเจ้าของอันนี้
โอ้ยคือค่ำแล้ว
ซื้อควายมาฆ่าแม่เจ้าของติ
ข้อยสิบ่เห็นหุ่งผูกควายเดะนี่บัดมันบ่มา
อืม
มาฆ่า
ได้ระวังได้ติ อย่านะอย่าเสี่ยงนะอย่านะ อย่าอวยมานะ ไปเลยนะ ไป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 เจ้าของอะไรมาละ ไปเมื่ออีหลาเมื่อ อีหลาเอ้ยเมื่อเด้อติ อย่าซนกันเด้ออย่าซนกันเด้อ อันนี้ก็ไล่ละแม่ตัวขาวนะขาวอันนี้ก็ดี ไล่ละแม่ ตัวดำมันก็ไล่ละแม่ ไล่ควายเมื่อละแม่ พี่นอนจุ้ยอยู่แท้น่ะฮะ อืมมาหยังมาหยัง อย่านะอย่านะ
เฮียงกันเป็นตะแพงซะดอก
นอนเฮียงกันสโลอยู่เมื่อกี้นี่ติ
อ้ายคือหวีกล้วยนี่ ไปไงไปละลูกซ้ำ
มันเฮียงกันแล้วแหละ
เออเป็นตะแพงขนาด ไปใจใช่อยู่ กำลังเฮียงกันไง มันคนนั่นเพิ่นสิเฮียง
<laughs> บ่บังลูกขึ้นมากับผู้ใดผู้ใดเฮียงกันสำเร็จอยู่ผู้
เอ้ยหันเฮียงซี่พุ่น กินนมละบาดนี่
<laughs> กินนมแล้วตัวนะ
ปักร้อยกินนมละ
เอ้ยลอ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 ย
ไปไปลูกหลานเมื่อ
ไปไปเมื่อลอยลอยกินนมแล้วลอยติ ปักจอบลอย กว่าสิมาถ่ายเขามันลอยออกติใหญ่กว่าหมู่เด้อหั่นน่ะ
โอ้เขาออกก็เลยมันตันมากมันไป
เออ
ไปพี่
เฮ้อ
ออกก็ได้
เออ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะจ๊ะของท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะโชคดีค่ะ เฮงๆปังๆค่ะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ โชคดีจะเป็นของท่านนะคะท่านผู้ชม สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า